ขณะนี้เราก็ได้มาถึงน้ำตกดาดฟ้าที่ชั้นห้านะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ในน้ำถึงจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่ก็มีปลานะครับ ที่เห็นอยู่ในน้ำนั้นเป็นเกย์แอมนะครับ เขาเป็นเกย์มาได้สักพักแล้วนะครับ พอดีคู่เกย์เขาไม่อยู่ เขาก็เลยต้องมาเล่นคนเดียววันนี้ ส่วนพี่ไก่เห็นเดินลิบๆไม่รู้หายไปไหนนะครับ ส่วนนี้เป็นหนุ่มผมยาวสุดหล่อของธนกูลนะครับแบดพีซฉายาเขา ส่วนนี้คือคนถ่ายนะครับ เป็น ผู้จัดการบาดูนะครับ
บ้ากามครับ
บากามโดยเฉพาะ ไม่อยากจะพูดนะครับ บาดูสกงสเกล มีหมดครับ
ต้องตัว ชัว ชัว ชัว
ที่เห็นลิบๆอยู่ไกลๆนั้นคือพี่ไก่นะครับ ไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรนะครับ ข้างบน อ๋อ ยืนยืนเก๊กใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เป็นแอมนะครับ แอมสี่ดอก แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้เปลี่ยนฉายาใหม่เป็นแอมร่างแปดแล้วนะครับ ชูมือสองนิ้วนี่คือ แปดคูณสองนะครับ เรามาเที่ยวน้ำตกวันนี้ถึง
เลยไป
จะไม่ได้ไปถึงชั้นที่แปดนะครับ เพราะเขาห้ามขึ้นมาอันตรายมันสุดเขตความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ เราก็ไม่ควรฝืนนะครับ
โอ้ย ลุงไป โอ้ย ไม่กระเด็นนะ เอาให้ลงน้ำนะอย่าโดนหัวนะเออเลยนะ
นี่เป็นการละเล่นขึ้นบ้านนะครับ โยนน้ำโยนหินลงน้ำนะครับ ที่เห็นลอยอยู่ตรงนั้นคือใบต้นไม้นิดนึงนะครับ ของป่าที่นี่นะครับ ซูมซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป
เคยไปเล่นอยู่ในวัง สี่ทีกำลังเจ๋ง นี่ไงแบนๆเนี่ย
ดูท้องฟ้าครับ โปร่งใสครับ บรรยากาศดีมากวันนี้ บรรยากาศรอบๆที่สูงครับ
ไอ้ที่ใกล้
มีต้นไม้ต้นหนึ่งสูงลิบฟ้าเลยครับ
อ้าว สี่สี่ไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่เข้าใจ
ที่เห็นอยู่ที่ตูดนั้นเขาคือกระป๋องน้ำอัดลมนะครับเอาไว้เป็น เสบียงนะครับแก้เหนื่อยครับ เฮ้ย
เอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะ
สุดท้ายแอมเขาก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับ
ไอ้ไม่ได้นั่งเลย ไปดิพี่ มันอยู่เหนือพื้นที่รับผิดชอบแล้ว รับนะ เอาแล้วผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
แอมถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ดูบรรยากาศรอบๆครับสามร้อยหกสิบองศาครับ
ใครก็ได้
หนุ่มคนนี้เขาโดนลอบยิงเมื่อเช้านะครับยังมีชีวิตอยู่ครับ
ใครก็ได้ ผมฝากมือถือไว้ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ฝาก
ก็เลยอ้าว
ไม่ได้ฝาก
เรียบร้อย โยโย่แหม
เอาเอาเลยเอาเลย
แหมมือถือ
ตอนนี้ฟ้ากำลังเริ่มครึ้มครับฝนกำลังจะมาแล้วรู้สึกได้ครับเราควรที่จะลงไปแล้วนะครับ
ไปอยู่ชั้นสามก่อนที่ไปเป็นแก๊งที่เมา
เออ ไปดูหอชั้นสามกันดีกว่า
อันนี้ดีกว่าแปดครั้งนู่นน่ะ เนี่ยลองดูดิแปดครั้งนู่นน่ะ
ไม่มีใครถ่ายให้ครับต้องต้องทำแบบนี้ครับ
เดินลงก็เป็นชั่วโมงเลย แล้วเรามาเป็นที่สี่แล้วสี่แล้ว
มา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 ถ่ายให้ เฮ้ยมาอีกแล้วนี่มาอีกแก๊งนะตามมา
ห้าตอนนี้กำลังบันทึกอยู่วิดีโอนะ
อ่ามันซื้อวิดีโออยู่เหรอ
นี่เป็นน้ำตกอ่าดาดฟ้าชั้นที่ห้านะครับ
อืม
สวยอย่างนี้ครับสวยอย่างนี้
อืม
ไป มีกดขับด้วยมีเงาะด้วยอ่ะ นี่ขาปูพร้อมอ่ะ
ได้ลงน้ำแล้วชื่นใจแล้วครับ พอแล้วครับ
ขากลับนั่งหลังนะเนี่ยเปียกเนี่ย เดี๋ยวก็แห้ง
เอ่อกดออกกดออกไงจังเลย แบตมันจะหมดแล้วอ่ะ